สวัสดีค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สาขา1ค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ทางร้านจะมาอัปเดตสินค้านะคะ วันนี้วันที่ 28 นะคะ กรกฎาคม 2566 ค่ะค่ะวันนี้นะคะจะมาอัปเดตสินค้านะคะ มีทั้งรถเกี่ยวข้าวนะคะ รถแทรกเตอร์นะคะค่ะมาดูกันค่ะ คันแรกนะคะเป็น DC 70 Plus นะคะ คันนี้นะคะปีจดทะเบียน 2564 ค่ะ คันนี้แต่งเกลียวดันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 590,000 บาทค่ะ ชั่วโมงใช้งานคันนี้นะคะ 570 ชั่วโมงค่ะ แทรกยางสวย2เส้นนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ ทะเบียนนะคะ1ต่อเต่านะคะ พาผู้เท่าค่ะ2377ค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ จะลง ฤดูเกี่ยวนะคะ ปี 2566 นะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ทางร้านนะคะขายเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้าที่กำลังออกธกส.อยู่ค่ะ สามารถสอบถามได้นะคะ สติกเกอร์ข้างนี้นะคะ ติดเป็นสติกเกอร์ DC 70 Pro ค่ะ เพราะว่าไปซื้อสติกเกอร์มันชำรุดนะคะ ก็เลยไปหาซื้อมาใหม่ค่ะ มันไม่มีตัว plus นะคะ ก็เลยติดตัว Pro เข้าไป ค่ะลูกค้าท่านไหนค่ะที่สนใจคันนี้ค่ะ สามารถสอบถามกันมาได้นะคะ คันต่อไปคันนี้นะคะเป็น 105X ค่ะ ปีจดทะเบียน 2564 ค่ะ ชั่วโมงการใช้งาน